สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันเงินนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงพวกสิ่งของในจักรวาล Marvel มั้งครับผม สิ่งของที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับคืออาวุธของเทพเจ้าสายฟ้า อาวุธของ Thor นั่นเองครับผมค้อนสายฟ้า Mjolnir มันมีพลังอะไรบ้าง มันทำอะไรได้บ้าง ใครยกมันขึ้นได้บ้าง วันนี้นะครับจะได้รู้กันแน่นอนครับผม แต่ก่อนที่จะมาฟังเรื่องราวของค้อนสายฟ้าเนี่ยเรามาฟังเรื่องราวกิจกรรมดีๆกันก่อนครับ ของฝากจากญี่ปุ่นล็อตแรกนั้น ได้ทำการแจกแล้วครับผม กิจกรรมนั้นสามารถร่วมสนุกได้ง่ายมากๆครับ กดแชร์คลิปเหมือนเดิมครับผมกี่คลิปก็ได้ครับ ได้คลิปละครั้งนะฮะ ของรางวัลก็คือตุ๊กตา Star Wars สี่ ตัวนั่นเองครับผม ถ้าผู้ชมนั้นอยากได้ตัวไหนนั้นก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ และกดแชร์กันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวสุ่มผู้โชคดีในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้เองครับ และวันนี้นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ เรามาฟังเรื่องราวของค้อนสายฟ้าค้อนแห่ง Mjolnir กันดีกว่าครับผม บางคนอาจจะรู้เรื่องราวของค้อนนี้มาจากการดูหนังหรืออ่านการ์ตูนอ่านข้อมูลต่างๆมาแล้วครับผม แบบเออก็รู้อยู่แล้วเนี่ยจะมาพูดทำไม วันนี้นะครับเราจะเจาะลึกให้แบบเรื่องราวของค้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันทำอะไรได้บ้าง มันมีอะไรใครยกมันได้บ้าง วันนี้นะครับมาฟังกันเลยดีกว่าครับผมค้อน Mjolnir เนี่ยเกิดขึ้นมาจากความต้องการอาวุธของโอดินโอดินอยากสร้างอาวุธใหม่ขึ้นมาเขาเลยไปให้พวกคนแคระที่เป็น blacksmith ในแอสการ์ดเนี่ยสร้างค้อนนี้ขึ้นมาครับผม โดยการสร้างค้อนเนี่ยอาวุธมันทรงพลังมากครับ มันถูกสร้างที่ใจกลางของดาวครับผม แร่ที่ใช้สร้างมันขึ้นมาเนี่ยชื่อว่าแร่อูรูเป็นแร่สมมุติไม่มีจริงในโลกนะครับ เป็นแร่ในจินตนาการเหมือนกับพวกไวเบเนียมหรืออะไดเมนเทียมครับผม โดยแร่เนี่ยครับจะมีลักษณะคล้ายหินครับผม ทีนี้นะครับเรามาฟังพลังของค้อนนี้กันบ้างดีกว่าครับค้อนนี้นั้นจะทำให้ผู้ใช้นั้นสามารถเรียกลมฟ้าฝนเรียกสายฟ้ามาผ่าได้ มีพลังแบบโยนค้อนแล้วก็จับค้อนบินไปตามค้อนได้ เรียกค้อนมาหาผู้ใช้ได้ ฟังดูเหมือนจะดูกระจอกนะครับ แต่ถ้าผู้ชมดูในหนังเนี่ยมันจะดูเท่มากๆเลยครับผม และพลังที่เท่สุดๆของค้อนนี้นะครับ คือโอดินได้ลงมนต์ไว้ค้อนเนี้ยว่าใครก็ตามที่ถือค้อนเนี้ยถ้าเขาคู่ควรเขาถึงจะได้พลังนี้ไป คือแบบไม่ใช่ใครก็ยกได้ต้องเป็นคนที่คู่ควรเท่านั้นครับผม อารมณ์แบบเหมือนคนธรรมดาไปยกเนี่ยยกไม่ขึ้นนะครับค้อนนี้แบบโอ้โหมันสุดยอดมากๆมันเท่มากๆตรงนี้แหละครับผมชอบตรงนี้ที่สุดเลยครับแต่หลายคนก็ถามครับผมอ้าวถ้ายกไม่ขึ้นแล้วถ้ามันไปอยู่ในอวกาศจะยกยังไงล่ะมันไม่มีแบบ gravity ไม่มีแรงโน้มถ่วงนี้มันก็ลอยไปเรื่อยอย่างนั้นเหรอคำตอบคือถ้าไปในอวกาศนะครับมีอยู่ตอนหนึ่งไอรอนแมนไปขยับค้อนในอวกาศได้ครับแต่ถ้าผู้ชมนั้นต้องเข้าใจก่อนครับว่าคนที่ยกค้อนได้กับคนที่มีพลังของค้อนได้อะคือมันต่างกันนะครับคือยกค้อนได้แต่ใช่ว่าจะใช้พลังของค้อนได้ก็แค่ยกเป็นค้อนธรรมดาได้เฉยๆครับเหมือนอารมณ์แบบไอรอนแมนไปดันค้อนในอวกาศนะครับแต่พอใกล้ๆดาวครับผมค้อนก็ดึงหลุดโดยแรงโน้มถ่วงลงมาเนี่ยไอไอรอนแมนก็ไม่สามารถขยับค้อนได้เลยครับอารมณ์เหมือนแมกนีโตอย่างนี้ครับผมแมกนีโตมีพลังในการควบคุมโลหะครับแมกนีโตนั้นสามารถควบคุมค้อนนี้ได้แต่แมกนีโตนั้นน่ะไม่ได้ครอบครองพลังของค้อนนะครับซึ่งแมกนีโตก็ได้แค่แบบแกว่งค้อนไปแกว่งค้อนมาใช้เรียกสายฟ้าใช้พลังที่มันแบบมีเป็นความพิเศษของมันไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับผมและตอนนี้นะครับท่านผู้ชมคงเข้าใจกลไกของค้อนมากขึ้นเลยครับมาดูกันดีกว่าครับว่าค้อนค้อนนี้ดูไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยวางทับใครก็ยกไม่ขึ้นเนี่ยมันจะหนักเท่าไหร่ครับผมคำตอบนะครับไม่ได้หนักอะไรมากมายเลยครับมันหนักเพียง สี่สิ สองจุดสาม ปอนด์เท่านั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายเลย เอาจริงๆนะครับ และอีกข้อหนึ่งที่ท่านผู้ชมชอบถามมาเนี่ยคือค้อน Thor เนี่ยเคยถูกทำลายหรือเปล่า คำตอบครับบ่อยครับ พังบ่อยมากฮะ ไม่ว่าจะเป็นการโดนทำลายจากศัตรู ทำลายโดยแบบตัวอย่างเช่น Destroyer อย่างเงี้ย ทำลายค้อน Thor แตกไปเลย หรือว่าจะพังเองก็ตามครับ แบบว่าตอนนั้นใช้พลังมากไปจนค้อนพังไปเอง แต่สุดท้ายนะครับ ค้อนนั้นก็มักจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ หรือถูก recover ขึ้นมาใหม่ในเล่มถัดไปนั่นแหละครับ มันเป็นอาวุธคู่กาย Thor มันจะพังได้ยังไงล่ะ และอีกเรื่องนึงที่เราต้องบอกนะครับ คือค้อนเนี่ยไม่ได้เหมือนกันในทุกจักรวาลนะครับ จะยกตัวอย่างให้ในจักรวาล Ultimate นะครับ Ultimate Thor นั้นก็ใช้ Ultimate Mjolnir เช่นกันครับผม โดยค้อนนั้นจะรูปลักษณ์คล้ายๆแบบค้อนผสมขวานครับ แต่พลังก็เหมือนเดิมนะครับ ที่นี้นะครับก่อนจะจากกันในวันนี้ครับ เราจะนำรายชื่อของคนที่เคยยกค้อน Thor ขึ้นมาเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมฟังครับ แต่รายชื่อนี้อาจจะไม่ครบนะครับ เพราะคนที่ยกอ่ะมันเยอะมากๆครับผม นับไม่ถ้วนจริงๆ มันเยอะแบบเยอะสุดๆอ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คนแรกแน่นอนครับ โอดินนั้นยกขึ้นแน่นอนครับผม คนที่สองนะครับ Thor คนที่สามก็เดอะฮักก็เคยยกครับ สตอร์มของ X-Men ก็เคยยก หุ่น Destroyer Awesome Android เอริก มาสเตอร์สัน กัปตันอเมริกา แบล็กวิโดว์ แมกนีโต แล้วรู้สึกเรดฮักนี่ก็เคยยกขึ้นมั้งครับ แล้วก็จะมีโรกกับโคนันเดอะบาบาเรียที่ยกขึ้น โลกิด้วยครับ ไอ้สามคนเนี่ย โคนัน โลก แล้วก็โลกินะครับ ยกขึ้นในอีเวนท์ที่เป็นแบบ What If นะครับ คือไม่ได้เกิดขึ้นจริงในจักรวาลฮะ สมมุติขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็ซูเปอร์แมนกับวันเดอร์วูแมนก็ยกขึ้นนะครับ ในอีเวนท์ที่มันมา crossover กัน และยังมีคนอีกมากมายที่ยกขึ้นนะครับ แต่ผมแบบขี้เกียจไล่แล้วมันเยอะมากๆจริงๆอ่ะ แค่นี้ก็เยอะพอแล้วล่ะ และวันนี้นะครับผมต้องขอจบเรื่องราวของค้อน Mjolnir ไปแค่นี้นะครับผม หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวอยากได้ของชิ้นไหนตัวละครไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ครับผมจะแบบเก็บไปแล้วก็เป็นคิวทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย สวัสดีครับ